ดวงรายสัปดาห์คนที่เกิดในวันเสาร์ระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูคำทำนายกันนะคะ คนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ในสัปดาห์นี้เป็นไพ่ของการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ได้รับความ ไว้วางใจ ได้รับความเชื่อใจ ได้รับความเมตตา เป็นที่เมตตานะคะ ไปที่ไหนมักจะมีคนคอยช่วยเหลือเนาะ เป็นไพ่ขึ้นมาว่าการเงินประสบผลสำเร็จนะคะ มีเงินอย่างที่คาดหวังไว้นะคะ มีโอกาสได้จับเงินก้อนในสัปดาห์นี้ รวมถึงว่าหยิบจับอะไรในช่วงนี้ เป็นเงินเป็นทอง เป็นนาทีทองเลยแหละนะคะ เป็นช่วงที่แบบหาเงินได้เยอะ หาเงินได้เก่ง เงินเข้ามาหลายด้านเลย มามากกว่าสองทางสามทางเลยนะคะ หนี้สินจะได้เบาลง แล้วก็คนที่เคยเป็นหนี้เราจะเอาเงินมาใช้คืนนะคะ คนที่ชอบ เสี่ยงดวงก็มีโอกาสได้โชคลาภเกิดขึ้นนะคะ ขึ้นมาว่าคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง เติมน้ำมันตะเกียง แล้วก็สุขภาพ ระวังในเรื่องของธาตุไฟค่อนข้างเยอะนะคะ พยายามดื่มน้ำให้เยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ ขึ้นมาว่าธาตุไฟเยอะอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วย อาจจะเป็นเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นด้วยนะคะ การเงิน มีเข้ามาเยอะจริงๆนะคะ ถ้าต้องการเกี่ยวกับในเรื่องของการซื้อที่หรือขายที่หรือ เกี่ยวกับการซื้อการขายที่ทางบ้านอสังหารถอะไรพวกนี้จะมีเกณฑ์จะได้ซื้อจะได้ขายค่อนข้างสำเร็จนะคะ เงินที่หามาได้ค่อนข้างเหนื่อย แต่ว่าคุ้มกับการที่จะลงทุนนะคะ สัปดาห์นี้คนที่เกิดวันเสาร์มีเกณฑ์ต้องการลงทุนอะไรเกี่ยวกับทรัพย์สินใหญ่ๆของชิ้นใหญ่ลงทุนได้เลยนะคะ จะประสบผลสำเร็จนะคะ เนี่ยไพ่ไพ่ของแบบเงินขึ้นทั้งนั้นเลยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์น้อมรับคำทำนายไว้เลยนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้ปังแบบปังมากๆอ่ะเออเงินเข้ามาทุกทิศทุกทางนะคะ ได้เงินปันผลได้เงินส่วนแบ่งได้เงินโบนัสได้เงินพิเศษได้เงินหลายช่องทางเลย หยิบจับอะไรช่วงนี้จะค้าขายรุ่งจะประสบผลสำเร็จคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวก จับเสือมือเปล่าตัวแทนนายหน้าค่อนข้างจะประสบผลสำเร็จดีนะคะ หรือขายที่ได้นะคะเอ่อ เราก็ มีเงินเก็บค่อนข้างดีเลยนะคะ วางแผนการเงินให้ดีนะ เป็นช่วงที่สัปดาห์ที่เงินเข้าค่อนข้างมาก เงินได้จากไหนได้จากว่าความรู้สติปัญญาความสามารถของตัวเองนะคะ ที่ทำไว้หลายช่องทางจะเข้ามาเลยนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้ งานที่ยังต้องใช้ความรู้ความสามารถใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นหรือกับตัวเรานั้นยังคงทำได้ดีนะคะ การสอบการ สัมภาษณ์อะไรบางอย่างที่รอคอยอยู่นั้นจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ บางคนนะทำในเรื่องของการสอบ การ วิ่งเต้นในเรื่องของเอกสารบางอย่างเนี่ยจะได้รับข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ หรือบางคนอ่ะได้ได้ได้เปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้น เนาะ คนที่ทำเกี่ยวกับในเรื่องเอกสาร ช่วงนี้ก็ถือว่ามาแรงมาดีเลยแหละนะคะ ตรวจสอบเอกสารให้ให้ดีให้ชัดนะคะ จะได้รับการชื่นชมได้รับการยอมรับนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของเอกสารหน้าที่การงานเนาะ แล้วก็ขึ้นมาในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัยนะคะ อยากให้มีการทำความสะอาดทำบ้านให้ดู ดูโปร่งให้ให้รับทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เปลี่ยนน้ำหิ้งพระหรือถวายพวงมาลัยเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับ หิ้งพระนะคะ จะจะดีนะคะ ขึ้นมาแบบมังกรคือความอุดมสมบูรณ์ ไปขอพรไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับในด้านของแบบด้านมังกรในด้านของแบบพญานาคราชในด้านของความมั่งคั่ง ความ ความรุ่งเรืองอะไรเงี้ยนะคะ จะประสบผลสำเร็จยาวเลยนะคะ คนวันเสาร์เนี่ยไม่ใช่แค่สัปดาห์นี้บอกเลยว่าดีขึ้นเรื่อยๆในช่วงของเดือนนี้นะคะ เพราะว่าไพ่มันออกมาว่ามีเกณฑ์ได้รับทรัพย์แบบยิงยาวมากสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์อืม เอ่อ ยิ่งทำเกี่ยวกับพวกของสวยของงาม การแก้ปัญหาให้กับผู้อื่น ตัวแทนนายหน้า อะไรพวกนี้ด้านเอกสาร ซึ่งคนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าคุณทำงานด้านไหนทำอะไรอยู่อ่ะ จะค่อนข้างปังเลย บอกเลยว่าผู้ใหญ่เมตตานะคะ สิ่งที่ต้องเตือนเกี่ยวกับในในณตรงนี้สำหรับคนวันเสาร์มองว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัยนะคะ สุขภาพ อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติอยู่ แต่ว่าระวังโรคประจำตัวกำเริบนะคะ เกี่ยวกับพวกแบบโรคกระเพาะ เกี่ยวกับช่องท้อง เกี่ยวกับพวกระบบทางเดินหายใจที่ยังเตือนอยู่นะคะสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์ แต่บอกเลยว่าการเงินการงานคนวันเสาร์สัปดาห์นี้ปังมาก และไม่ใช่แค่สัปดาห์นี้ บอกเลยว่าแทบจะทั้งเดือนเลยนะคะ น้อมรับคำทำนายไว้เลยนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์คุ้มครองดี ไปที่ไหนได้รับความช่วยเหลือได้รับความเมตตาไพ่ของแบบ อุปสรรคปัญหามันถูกขจัดไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็คนคิดร้ายคิดไม่ดีเนี่ยขึ้นว่าไม่มีเลยนะในช่วงสัปดาห์นี้มันมันอาจจะเป็นช่วงของพลังงานที่เรามาเต็มแล้วมันไม่ได้โฟกัสเขาด้วยหรือเขาทำอะไรเราไม่ได้ด้วยนะคะเป็นช่วงที่แบบปังแบบปังมากบอกเลยเนี่ยไพ่แบบโคตรปังอะ ไพ่ของแบบการเงินทั้งนั้นเลยอะดูดิ โชคลาภการเงินความเฮงความปังไปทำบุญถวายแสงสว่างไปทำบุญเกี่ยวกับในเรื่องของแสงสว่างหลอดไฟเติมน้ำมันตะเกียงอะไรพวกนี้จะยิ่งปังกว่านี้นะคะคนวันเสาร์